พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับเจ๊อ้วนครัวรำไทยครับ น้องกล้าเข้ามา
เข้ามาเลย
กล้ายืนเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
เอาไปพ่อ
ขึ้นมันไม่ได้ระบาด
จานกับลูกแม่เอาไม่เอาไม่บอกไม่ไม่อีก
เอา โอ้ยตดใส่ดมซะเนาะ
ใช่ใส่เนา
เบิร์ดตดมันดม
การใส่ใส่น้ำวะ
เออเราควันแล้วเนี่ยเราไปแล้ว
แม่หนูคือว่าเจ้าหัว
กูตั้งแต่มอรับท่านมา เขามาเบิ่งอุ๋งอิ๋งจ้ามันเป็นจากไหนก่อว่าว่าให้ฟังมึงดู
นี่ละจ้าคนมางานดังแบบแบบแบบจ้าลูกพ่อจูจ้า
ฮะ งามได้ใจพ่อก็พ่อแล้ว
เวลาร้องเพลงของแม่ฮันนี่เป็นยังคือนิ่งแท้มันเป็นยังไง
เออเออเออ
เวลาร้องเพลง
ร้องเพลงแม่ฮันนี่ว่าจะรู้สึกว่าใจหนูมันแบบ เงียบแบบใจหนูก็สั่น
ก็สั่น
นิ่งนางบอกว่าคนที่คนลุกคนที่คนลุก
นิ่ง
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพบพ้อกันคือเก่ากับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 นะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิฮอดห้าหมื่น sub ผู้ติดตามแล้วขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่มีความเมตตากรุณาสงสารพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 เนาะพี่น้องเมื่อวานก็เป็นการเดินทางนะฮะไม่ได้ทำการแสดงนะครับอีหลาก็พ่อกับแม่พี่ล่ะครับหาแม่เฟิร์นเนาะมาไลฟ์สดขายผลิตภัณฑ์กูต้ากังน้ำบ่ว่าสิเป็นคอลลาเจนกังนำอีหลาบ่ต้องไปใส่ศัลยกรรมหยังนะฮะกินคอลลาเจนนี่ก็โอ้โหผิวพรรณอารามงามตาพี่น้องเอ้ยออร่าจับอีหลีสวยสดผดผ่องผิวเนียนผิวขาวนะครับแต่ว่าอีหลานี่ไปดึงจมูกขึ้นจักหน่อยหนึ่งพี่น้องจบเลยสวยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสิดูดีเลยวันนั้นไปบ่ต้องไปเฮ็ดแนวอื่นเอาแต่จมูกขึ้นน้อยเดียวอย่าไปเอาขึ้นหลายเด้อแต่สายตาพ่อโจนี่เฉียบแหลมอีหลีพี่น้องเนาะเลือกคู่หมอนอิงคนสวยมาดูแลอีหลาคู่หมอนอิงนี่บ่ได้ศัลยกรรมหยังพี่น้องตามธรรมชาติเราสวยแบบธรรมชาติบ่ได้เติมแต่งหยังน้องอุ๋งอิงนี่ก็น่ารักแบบธรรมชาติพี่น้องพ่อโจนี่ก็คือแบบอย่างที่ดีของลูกๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นผู้ให้ผู้สร้างผู้นำพาพ่อลูกคู่บุญก็ว่าได้แม่นบ่พี่น้องสำหรับพี่หมอนอิงก็พี่สาวคู่บารมีน้องอุ๋งอิงสุดปังไปนำกันคือเก่านะฮะขออยู่เคียงข้างกับน้องตลอดไปเด้อเมื่อวานนี้ล่ะก็หาเมียใหม่พ่อโจพี่น้องเป็นตาหน่ายบ่บัดนี้สิได้แม่ใหม่เลยได้บัดนี้สิเป็นจังไดสิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปจังหน่อยเชิญครับ
ครองคู่กับพ่อโจครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับเจ๊อ้วนครัวรำไทยครับ น้องกล้าเข้ามา
เข้ามาเลย เพลงฟังเพลงด้วย โอ้ คุณพ่อหันหน้ามาเจอแม่ค่ะ
ขออนุญาตยืนเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
โอ้น้องอุ๋งอิ๋งหาแม่ใหม่มาบอสโจจนว่าสะเดิดพี่น้องมันสิสู้ซ้อนุชได้เบิ่งแหน่ซ้อนุชแต่เราเป็นสาวงามคือหยังนี่พี่น้องพุ่นเพิ่นได้แจ้งพ่อเพิ่นก็พอใจหลายพี่น้องหัวว่าซั่นยิ้มว่าซั่น เออเอาสนุกสนานกันไปนะครับไลฟ์สดเมื่อวานนี้เนาะบัดนี้สิพาพี่น้องย้อนรอยไปแต่อีหลาเขามาได้สิบกว่ามื้อพี่น้องพ่อกานต์ชัยถามอีหลาว่าเวลาร้องเพลงแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่อีหลามีความรู้สึกจังใดเนาะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาฟังคำตอบของอีหลาเพิ่นสิตอบว่าจังใดพี่น้องเชิญครับ
สวัสดีจ้าเป็นไงลูกสาวนอนอิ่มไหมวันเนี้ย ฮะ วันนี้เต็มที่ไหมวันนี้วันนี้หนูไปดูนะ ศาสตร์มันมีหมองปูเลย
นะฮะปูตั้งแต่ก่อนหมอลำสิมาตั้ง
ปูตั้งแต่หมอลำท่านมา เขามาเบิ่งอุ๋งอิ๋งจ้ามันเป็นอะไรก่อว่าว่าให้ฟังมึงดู
นี่ละจ้า
ฮะ
คนมางานดังแบบแม่แม่จ้าลูกพ่อโจจ้า คนมางานดังแบบแม่ดังบ้านๆนี่นะ
กะงาบปานันลากะงาบปานันลางาม เดี๋ยวงามได้ใจพ่อก็พ่อแล้ว
เวลาร้องเพลงของแม่ฮันนี่เป็นหยังคือนิ่งแท้มันเป็นยังไง
เออเออเออ
เวลาร้องเพลง
ร้องเพลงแม่ฮันนี่ว่าจ้ะรู้สึกว่าใจหนูมันแบบ เงียบแบบ
เป็นจะได้ก่อน
แบบคือมันบ่ร้องแบบบ่ได้ร้องเพลงแบบพวกก่อนแล้วบ่แต่งแต่เพลงแม่ฮันนี่นะหนูร้องแบบใจหนูบ่สั่น
บ่สั่น
นิ่งนางบอกว่า
นิ่ง
คนที่คนรู้คนที่คนรู้
คือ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 เพลงพวกนี้เหมือนกับ สบายสบายเคยร้อง
ร้องแบบบ่ติดบ่ค่ะแบบสบายแบบแล้วที่ว่าแม่
เสียแรงที่น้องเฝ้ารอเนี่ยบอก
แม่จ้ะเพลงนี้แม่พาหนูขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหว้เพิ่น
ไปกับแม่สองคนบอก
แม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนำเพิ่น
คือคือร้องเพลงซุ่มอ่ะรักลาพาแต่ยังสันสันมันบ่สันเออแต่ว่าร้องเพลงฮันนี่คือ สบายสบาย
สบายแต่บ่สั่น
ตอบจากใจเลยหูบ่ว่าจะฟ้องดังเดี๋ยวนี้ บ่ฮู้
คันหนูคุยซื่อๆซ้ำคนปกติ
หูบ่ว่ามีคนมาถ่ายรูปหลายๆมันมันเป็นจังไดจังถ่ายจัง คิดบ่
ซ้ำว่าอยู่บ้านปกติเขาดีกัน
บ่ฮู้ว่าจะฟ้องดังซ้ำ
โอ้เดี๋ยวหนูก็ใช้ชีวิตปกติเนาะ
เมื่อยเอ้าเมื่อยบ่มีคนมาถ่ายรูปหลายๆถ่ายคลิปถ่ายยังไง
มันก็บ่เมื่อยจ้ะ
ม่วนบ่
ก็ม่วนอยู่
ล้างเตยล่าลงมาแล้ว ยืนให้เขาถ่ายจนถามเขาว่าพ่อเราบ่จ้าหน่อยได้ แล้วมือพ่อเราบ่จ้าหน่อยได้ตาหักหลาย เออทำไมถึงกระโดดลงเวทีไม่เหยียบบันไดขั้นสุดท้ายตอนพ่อเอาลงเวทีทุกวัน
ดีใจ
ฮะ
ดีใจ ดีใจหนูได้รางวัลตุ๊กตา
นางบันไดสุดท้ายนางนางไม่เหยียบนางกระโดดลงมาคอยเอาน้ำกับท่านแต่ละมือทุกมือ บันไดสุดขั้นสุดท้ายบ่เหยียบ กระโดดทวนทวนคอยคุบน้ำกับท่านแต่ละมือ
นี่แหละครับก่อนน้องสิเข้ามาแม่หน่อยก็พาน้องไปขอพรกับแม่ฮันนี่เนาะที่แน่ๆเลยก็อีหล่าได้พรมาจากแม่ฮันนี่นี่แหละพี่น้องมาคอยค้ำคอยสู้เนาะเห็นบ่พ่อกานต์ชัยถามว่าหันว่าเวลาร้องเพลงแม่ฮันนี่นี่อีหล่ามีความรู้สึกจังใดว่าซั่นใจนิ่งว่าซั่นไปว่าบ่ขัดบ่ข้องร้องม่อนพลังเสียงก็มาเต็มจังซี่แม่พี่น้องพรแม่ฮันนี่เพิ่นมาซอยสู้ซอยเฮ็ดให้เสียงอีหล่าให้มีมนต์เสน่ห์ให้มีแรงดึงดูดมวลชนให้มีคนฮักคนศรัทธา พ่อพ่อแม่ทั่วโลกทั่วประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็พระเกจิดังเพิ่นได้เปิดโหราศาสตร์นะฮะเพิ่นก็บอกว่าอีหลานี่เป็นหลานแม่ฮันนี่มาเกิดบางมองก็ว่าอีหลาเป็นแม่ฮันนี่มาเกิดโดยตรงเพิ่นว่าอันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะใช้วิจารณญาณเอาพี่น้องเอ้ยแนวหมู่นี้มันเป็นสิ่งลี้ลับเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะฮะแต่ว่าเบิ่งๆแล้วก็คืออยู่เด้อล่ะพี่น้องที่ผ่านมาเนาะมีแต่สิ่งมหัศจรรย์สิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นตอนเข้ามาที่แรกๆอีหลาก็เฮ่อตุ๊กตาขนาดได้พี่น้องจนว่าได้สร้างบ้านใส่ตุ๊กตาไว้พู้นแหล้วหลายๆนะฮะอีหลามีวาจาสิทธิ์ตัวพี่น้องเอ่ยปากว่ายังได้อันนั้นเนาะแปลกคือกันนี่แหละเป็นสิ่งมหัศจรรย์อีหลีแล้วก็คาถาอีหลาก็ศักดิ์สิทธิ์อีกเนาะนี่แหละมันมีแต่สิ่งลี้ลับมหัศจรรย์พี่น้องที่ผ่านๆมาแม่นบ่เอาบัดนี้พี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีหลาหัวบ่ขึ้นเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้สิซอยกันจังไดพี่น้องตั้งแต่น้องเขามาที่แรกๆเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศแนวนี้โอ้ยคือสิหายไปแล้วล่ะแต่กี้อีหลาก็เป็นเด็กน้อยอยู่เนาะม่วนม่วนเนาะพี่น้องตั้งแต่อีหลาเข้ามาที่แรกๆสร้างสีสร้างสรรค์แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ห้อยหลังเวทีแตกโคบโคบอยู่ยูทูบเบอร์ว่าซั่นเป็นยี่สิบ สามสิบตะกี้เดี๋ยวนี้หายเบิดแล้วพี่น้องยูทูบเบอร์เหลือแต่ช่องใหญ่ก็พอใหญ่การใช้ครับเสียนนท์ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องถ่ายอยู่นั่นซึ่งเพิ่นก็บ่เห็นมาถ่ายถ่ายแล้วเขาเจ้าบ่ได้ยอดวิวเขาเจ้าก็เซาถ่ายแหมส่วนมากคนก็เลือกเบิ่งแต่ช่องพ่อใหญ่การใช้แล้วก็ช่องเสียนนท์ช่องใหญ่จังซี่เนาะส่วนมากสิเป็นจังซั่นนะครับเห็นบ่ยูทูบเบอร์ก็เลยหายๆไปช่วงนี้เงียบเด้อพี่น้องแตกต่างกันหลายแต่อีหล่าเข้ามาใหม่ๆเนาะแต่กี้แม่โอ้ยแต่โคบๆอยู่ผู้ใดถ่ายก็ได้ยอดวิวเบิดเนาะนี่แหละเป็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับอีหล่าน้อยก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปเพิ่นหัวขวนพ่อใหญ่กานต์ชัยนี่สิเป็นจังไดแน่จบคลิปนี้ก็อำลาพระจากพี่น้องไปเลยนะครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะเดินทางไปไสค่อยไปค่อยมาระมัดระวังปลอดภัยทุกผู้ทุกคนทำการทำงานเจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้องเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ
ไอ้คนนั้นดูจากมันเลยปุ๊บ
แม่นี่เลยว่าบ่ค่อยขี่นะ
พ่อใส่นะ
ต้นเหม็นเหม็น
น้าผู้สาวกำลังเบิ่งช่องพ่อเพิ่นเพิ่นตีว่าไปแนวใหม่เพิ่นว่า
โอ้ยเป็นไร
เมื่อย
วันกีฬาก่อนตอนนี้
มาเดี๋ยวก่อนเลย
พ่อหัวน้ำแดงพ่อเราก็พูดเดียวไหม
พ่อการใส่ใจนะ
ป้าสปอร์ตอะไรไง
วันนี้พ่อเพิด
ไม่หน่อยไม่หน่อยปุ๊กอารมณ์กันแม่หน่อยอ้าว
ถึงมันบ่ได้ระบาด
จานลูกแม่เอาไม่เอาไม่บอกไม่ว่าอีก
อ้าวโอ้ยตดใส่ดมซะเนาะ
ใช่ใส่เนา
เบิร์ดตดมันดม
เอาต้นในกระดมหน่อย
เออเพราะว่าคอยใส่เนา
พี่ใส่กับไปน้ำลูกระบาดเนี่ยเอาวะ
พ่อการใส่ใจน้ำวะ
เออเราควันแล้วเนี่ยเราไปแล้ว
แม่หนูคือว่าเศร้าหัว
เป็นคำถามแบบไหนนี่
เดี๋ยวก็ได้ไปอุบลละลูก
เดี๋ยวก็ได้เศร้าหัวดอกหน่อยได้
เออ
เมื่อยใส่โคตรเดียว
กลุ่มละสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดครับ
เมื่อยเฮี้ยงมัน
กลุ่มนี้
ได้เมื่อย
อีกร้อยห้าสิบบาท
เขาโดนใส่
ร้อยแปดสิบบาทครับ
คนนู้นใส่อุดตัน
เอาแต่สีมาไป
พอกระใส่ยังใส่เนา
เอาอีหยังละบาดนี้
ยังล่ะ
เดี๋ยวโปโล